สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มากับ ID ไก่ไต่แรงค์ไปแกรนด์มาสเตอร์นะครับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะ ผมเล่นขึ้นแรงค์มาสเตอร์แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ คลิปนี้ก็จะเอา ID นี้นะครับไปเล่นในแรงค์มาสเตอร์ให้ดูนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop มีบริการเติมเกม Free Fire ทั้งแบบ UID แล้วก็ ID Pass นะครับ แถมยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน 100%เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ มาครับ เกมแรกจะเกาะสวรรค์นะ เพื่อนโดดไหนเนี่ย เพื่อนโดดทางขวานะครับ น่าจะไปหอนาฬิกาหรือเปล่า เฮ้ยไม่น่าใช่ละ เพื่อนมาลงเก็บเครื่องบินนะครับ เฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย airboard โคตรเท่เลย airboard อะไรอ่ะ เท่จัด มาเป็นน้ำเลย โคตรเฟี้ยว ไม่มีคนนะครับทุกคน ต้นเกมเหงานะ บอกเลย เมืองเนี้ย เหงาจัด ฟาร์มไปก่อน เอ้า เพื่อนไปริมน้ำนะครับผมว่า เพื่อนน่าจะไปฟาร์มริมน้ำแน่เลย เราหลงมาคนเดียวแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ย ข้างหน้ามีครับทุกคน ว่าแล้วมีแดงๆขึ้น อุ้ย คารถเลยเหรอเพื่อน เกินไปอันนี้ อุ้ยเพื่อนดาวหนึ่ง รีบไปก่อนผม กี่ตัวเพื่อน สวยครับ ไม่ทันเพื่อนเลยนะผม เพื่อนเอาหมดละ ผมว่าตี้เขาน่าจะอยู่หอนาฬิกานะครับ น่าจะยังไม่ได้ไปไหนอะ เราชุบเพื่อนอยู่แน่เลย นั่นไงทุกคนเพิ่งออกไปนะ ผมบอกแล้ว ไม่พลาด เอ้ย เก็บเหรียญ เข้าไปเก็บเหรียญนะครับ ทางรถเลย มาครับ ฟูฟูเกาะสี่ด้วย เอ้ากดไปได้ เรียบร้อย มา พร้อมเล่น ผมอยากเดินบวกมากเลยตอนนี้คนดู แต่ว่าเพื่อนไม่เดินกับผมอะ เพื่อนเดินด้วยกัน เพื่อน play safe สาย play safe นะ ผมก็ต้อง play safe ด้วย ผมก็จะไปบวกมั่วซั่วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่ชุบไม่ใช่อะไรแบบว่า เฮ้ย อยู่นี่กันหมดไปนู่นทำไมอะไรอย่างงี้ โคตรเงียบเลยเกมนี้ ผมยังไม่ได้ลั่นเลย เฮ้ยข้างหน้ามีเสียงระเบิดครับผม เนี่ยหน้าผมมีหนึ่งแมวไม่เปิดไม่ชัวร์ เดี๋ยวเสียหลอดม่วงไม่ใช่อะไร ก็ผมมีเนี่ย ไม่ดาวคนดูเจ็บมากเลย สวยครับเพื่อน เพื่อนโผล่มานะเฮ้ยใครยืนแช่เบ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยยังไม่โดนเลยว่ะ ลั่นโคตรช้าคนดู โอ้ยลั่นช้าจัด M8 เหลือเยอะนะครับข้างบนก็มี เพื่อนโค้เปล่าอ่ะ ไม่มีใครอยู่ใกล้ผมเลย รอหนึ่งนะ บนกี่ตัว เดินบอกครับ ดาว กลมๆเลยผม เดี๋ยวรอบข้างมานะวงสองแล้วคุณดู เดี๋ยวรอบข้างมาเยอะแน่แหละ กลมๆไว้ก่อน นั่นไงผมกะไว้แล้วเห็นปะ รอบข้างมาจริงนะ การอ่านเกมครับผมทุกคนต้องอ่านเกมเป็นนะไม่งั้นเล่นยาก สุ่มทีมอะ ต้องเป็นเล็กน้อยถึงปานกลาง AW แล้วกันผม จับสไนด์ละ AR เบามากเลยเบาเกิน ข้างบนเยอะนะเพื่อนช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วย บนเยอะมากเลยครับ นั่นไง มายังไงอะ เหมือนซ้ายมือมาเลยคนดู ผมหาตั้งประตูบาร์แป๊บเฮ้ยขวามือมา ผมไม่มีที่ตั้งเลยเหรอ แย่แล้วผมเล่นยากแล้ว เจ็บหนึ่งนะ อุ้ยนั่นไงว่าแล้วต้องโดน ผมแย่แล้วคนดู ไปแล้ว ไม่โดนได้ไงวะ เจ็บมากเลยนะอุ้ยเพื่อนมาตกใจหมดดุ้งเลยเพื่อน สวยครับลุยเลยเพื่อนลุยเลยลุยเลย ผมวัน เมื่อกี้ดุ้งเลยอ่ะเพื่อนมา เฮ้ย ดาวหนึ่ง ทำได้นะ ผมดุ้งเลยเมื่อกี้เพื่อนเข้าหลัง ทำไมมุมกล้องสไนผมเร็วมากเลยวะ ขอปรับแป๊บ โคตรเร็วเลย ใครอ่ะ101คนดูบั๊กป่าวะ ไม่น่าบั๊กนะ เจ็บสองเลยสกายเลอร์ไปหน่อยขอใช้บ้างไม่ได้ใช้นานแล้วไปไหนแล้วอ่ะ ยังอยู่นั่นล่ะ เอาเลยครับเพื่อนเอาเลยเอาเลยสวย ตัวไหนดาวอ่ะเพื่อน เฮ้ยขวามี สวยครับ เอาว่ะเกมนี้เพื่อนเป็นงานนะคุมจุด แต่ผม4 คิวเองอ่ะไม่ได้เล่นเลย คืออะไร <laughs> เกมนี้หงอยจัด ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ ขวามานะเพื่อน มีเปล่าไม่มี เอ้ยผมว่ามีวะข้างล่างเนี่ย หลังเสาอะไรเงี้ยเอ้ยนี่ไงมีจริง ไม่ขึ้นลำกล้องหรอเพื่อนเอ้ย หลอดม่วงจะหมดแล้วอ่ะต้องหาเล่นแล้วปะ ไม่โผล่ด้วยอะไรวะ ปาดขวา เฮ้ยยิงวิ่งแช่เป้าเฉยเลยดาวหนึ่ง ดาวสอง วิ่งแช่เป้าเฉยเลย เอาไม่โดน ซ้ำดุไป สวยครับเพื่อน ตี้ชนตี้แน่เลยคนดูเหลือ9คนครับ เกมนี้คิวน้อยนะครับเพื่อนสาย safe นะ play safe แต่ว่าก็ดี ได้อันดับชัวร์ ล่างมาบาเลยเพื่อนเอ้ย ดาวหนึ่งครับ เฮ้ยไม่โดน ดาวสองเพื่อน ต้องเล่นแล้วหรือเปล่า ไม่ warp เลยผม สวยครับเพื่อนสวย เฮ้ยทำไมคนเหลือเยอะจังอะบนฟ้ามีปะเนี่ย นี่ไงหลังมาหนึ่ง150เพื่อน สวยเหลือ7ครับ เหลือ7โต เสียชีวิตไปหนึ่ง ไม่บนฟ้าก็แถวเนี้ยแถวที่กำบังเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบ่งหน่อยเพื่อนแบ่งหน่อย แบ่งหน่อยเพื่อนแบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย เพื่อนแบ่งกันหน่อยเพื่อนเพื่อนแบ่งหน่อยเพื่อน ผมล็อกเลย ล็อกไม่ปล่อยเลยโอ้โหไม่โผล่เลยว่ะคนดู โอ้ไม่ทัน ไม่ทัน แต่ว่าที่หนึ่งครับไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ที่หนึ่ง แต่ผมคิวน้อยอ่ะคิว7เอง damage 4,300นะครับทุกคน ไปครับอย่างนี้ต้องมีเกม2นะ ไม่หนำใจเลยเกมเมื่อกี้นี้ ไม่ค่อยได้เล่นเลยผมกดต่อเลยครับสุ่มทีม ไปครับเจอแมปนี้ก็ลงบ้านเก่าเราดิทุกคน บ่อโคลนบ้านผมเอง เมืองประจำเลยเมืองเนี้ย เมืองทีเด็ด มีตี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะโอ้โหสวยจัด แบบนี้ได้ฟาร์มดูนะไหลวงฟ้าต่อ ยิงแจมโอ้โหเรียบร้อยครับผม ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ แต่ว่าจะทำได้ไหมนั้นอีกเรื่อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป อุ้ยจอเป็นไรวะเนี่ยเอาจอหลอน จอหลอนหรือคนหลอนเนี่ย ผมไปเลย ผมงานไวด้วย เดี๋ยวศัตรูได้ตั้งตัวครับเราต้องรีบไปนะ เบอร์4โดนเฉยเลย ผมต้องดีบไปตรงไหนวะที่แม่งปลอดภัยอะคนดู เอ้าเพื่อน โดนได้ไงอะ ตรงนี้ดีไหมคนดูตรงนี้ที่อยู่ไหนดีปะ ปลอดภัยไหมอะไม่รู้ละลองดีดดูก่อน เออดีดอย่างนี้แหละ สวยเกม สวย เจริญพรละถ้าอย่างนี้ มีคนไปเนี่ยวงฟ้าว้ายว้าย ตีเป็นด้วย ตีเป็นด้วยจ้า นั่นแน่ โอ้ย อาเจ๊สวนกระแส อาฮ่า ยังไงคนดูสูตรผม โอ้ยโอ้โห ดาวหนึ่งอะไรเนี่ยมาเต็มเลย หลังก็มาหน้าก็มี ดาว ดาว ก็มาดิ ก็มาดิ หมดตี้ เหมือนจะทรงไม่ดี เหมือนจะหลับแต่กลับมาได้ อะฮัม เก็บความในใจไว้ในแว่นเลแบนสีม่วงอันเนี้ย เอาจัดช็อตนี้ มั่วจัดเลยผมอะอย่างมั่วเลย <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดาว เข้าบ้านก่อนผมที่กำบังด่วนเลย ผมเล่นเกมไม่ค่อยคล่องเลยครับทุกคนช่วงนี้เล่นแต่ Roblox นะครับ มีใครเล่นไหมครับคนดูมีใครเล่นป้า Roblox เกม Anime Defender อ่ะ เดี๋ยวผมรอ airdrop นี้ดีกว่าทุกคน airdrop นี้น่าจะมีตัวลงใหม่มาเก็บนะครับน่าจะได้ kill ฟรี1 kill นะ เฮ้ยทำไมเพื่อนเบอร์4ถอยอย่างนั้นเจอตัวเหรอเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยนายเอง เฮ้ยมุมนี้มุมดีนะ เอาแล้วเพื่อนเอาแล้วเพื่อนเล่นแล้ว สวยเพื่อนเออโอ้ตีเลยเหรอเพื่อน แล้วก็ไม่บอกเราว่าตีเลย กำลังไป โหมาเป็นตีเลยวะ วาร์ปตัวเกม ประตูวาร์ปตั้งไหนได้บ้างเร็วหน่อยครับ มาแล้วเพื่อนพระเอกมาแล้ว โซนขวาเหรอ เจ็บหนึ่งนะ โอ้โหบานเลยอ่ะ ข้างหน้าผมนี่บานเลยอ่ะบานเบอร์เลยผู้ติดพิษนี่หว่า เบิ่ม ขวามือก็มี เฮ้ยจะดาว ดาวหนึ่งเพื่อน มาเดี๋ยวเล่นเลย สวยเพื่อนหลังดาวเหรอ ผมวาร์ปเล่นนี่แป๊บอุ้ย มาได้ยังไงวะน่ะ ดาวเพื่อนสวย ดุ้งหมดเลย มาได้ยังไงอ่ะ อุ้ย หลังมาเหรอ อย่าลากเพื่อนลากเพื่อน สวยทันไหม โอ้โหไม่ทัน อะไรวะหน้าเก็บของก่อน ไป เก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยชุบเพราะว่าเดี๋ยวศัตรูมาเก็บของนะครับเพื่อศัตรูลงซ้อนนะอะไรอย่างเงี้ย เผื่อแบบซ้อนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะคนดู ไปเรื่อยละอันนี้หิวของไปนะอาการหิวของออกไปนะ <laughs> ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมกะไว้อยู่แล้วไงว่าเพื่อนคนอื่นต้องชุบเพราะว่าเพื่อนคนอื่นใกล้ตู้กว่านะ ก็เลยไม่ได้รีบวิ่งไปชุบ หน้ามีหนึ่งเพื่อน ไม่หนึ่งแล้วเพื่อนหลายตัวเลย ไม่สองก็สามรายงานเนี่ยเพื่อนเอ้ย ตัวไกลมีนะครับในตู้เลยเพื่อน เพื่อนระวังเพื่อนอย่าวิ่งตรงๆอย่างนั้น สวยเพื่อนเปิดไปผมอ้อมให้ มันจะมีตัวมาชิดแล้วนี่หว่า ใช่ป่าวะล่างก็มา หน้าก็มี ซ้ายมือนี่มาอย่างกันยังไงเนี่ยโอ้โห ผมไม่รอดแล้วทุกคนดู ผมไม่รอดแล้ว ข้างหลังเต็มเลย ไปแล้วจ้าอุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 เลยอ่ะไปแล้วจ้า โอ้โห ได้แรงกันเกินพี่สกาสามแน่เลย ถ้าจะขนาดนี้โอ้โห พี่ผมช่วยไม่ได้นะพี่ผมช่วยไม่ได้ เจ็บ เจ็บ บนก็มาหน้าก็มี แถมขวามีอีกโอ้โหแล้วตี้เต็มเลยอะ นั่นแน่เกาะพัง โอ้โหบนเต็มเลยทุกคน อยู่จุดไหนเนี่ยเรา จุดยุทธศาสตร์หรือเปล่าเยอะมากเลย ผมอยากดันเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่มีคนชุบเพื่อนเลย ทำไมเป็นงั้นโอ้ต้องชุบหน่อยดิเพื่อน ไม่ชุบกันเลยเราไม่รักกันเลย รักกันเข้าไว้มีแค่4คน สวยเพื่อนเล่นไหม เดี๋ยวผมไปซ้อน โหเยอะเหลือเกินข้างหน้าไม่ต้องไปแล้วเพื่อนเลยอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปหรอกมองบนฟ้าไว้หลังแหกแน่ คนนี้ตี้ใครอยากรู้มากเลยเนี่ย สวยเพื่อนเล่นเลย ต้องชาร์จแล้วผมไม่ได้การ เขาโฟกัสซ้ายมืออยู่นะต้องรีบเล่น ใครอะ เปิดภาพบอกคนดู ผมเปิดภาพนะช็อตนี้พลาดเองพลาดเอง เฮ้ยไม่ได้ ทางนี้ดีกว่า ผมเปิดภาพเฉยเลยโอ้เมื่อกี้นี่เสียดายว่ะ ไม่ได้เลยเพื่อนเลย เฮ้ยไม่ได้เอามาไปติด ไม่โดนหัวเลยอะไรวะ โอ้โหติดพิษตายผมแย่แล้ว ผมเล่นอะไรเนี่ยช็อตนี้เกมเล่นอะไร เหมือนจะเล่นดีแต่ว่าไม่เล่นจะดีกว่าเอาเลยเพื่อนลุย ลุยเพื่อน นั่นแหละหลังหรือเปล่านาย นายวอ ช่วยด้วย ใครได้ช่วยด้วย ช่วยทีเพื่อน กดปุ่มอะไรไม่ถูกเลยโอ้เล่นแต่ Roblox ก็เป็นอย่างนี้แหละ กดปุ่มอะไรไม่โดนเลยสวยเพื่อนนั่นแหละ เล่นแต่ Roblox ไงเกม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนถ้าเดินไปตู้ผมรักเลยอ่ะโอ้โหรักจัด โคตรรักอุ้ยแย่ว่ะ เพื่อนวงแรงนะ อุ้ยนายใจเกินเพื่อน โหนายใจเกินร้อยว่ะ ไม่ได้อะไรอย่างงี้ ต้องอย่าทำให้เพื่อนผิดหวัง ให้ไวเลยเกมดิ่งเลย เอ้า ลูกพี่ ผมจะเล่นยังไงอะ แต่ผมจะเล่นยังไง ผมโดนด้วยนะพี่เอ้ย โหเลยหัวทุกเม็ดเลย เลยหัวทุกเม็ดเลย ไปรอดแล้วผม ไม่น่ารอดอาการนี้ นอนก่อน เอาไงดีเกมแก้เกมยังไงดี เหมือนจะแก้อะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ข้างล่างช่วยหน่อย ตรงนี้มี3ล่างมีเท่าไหร่ ครับ รีบเติมผมรีบเติมเสบียงก่อน อุ้ยมาว่ะ อุ้ยเสียงระเบิดอะไรมันโอ้โหแสบหูแก้วหูหมดเลยอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลย จุกจุก เอากันแล้ว ซ้ายมือผมยังอยู่เหรอวะเนี่ย เจ็บอยู่นะคนดู เจ็บมาก ดาว ไอ้วอลก่อนเลยให้ไว 2-1ไม่ถือว่าลุมแต่ลุมอยู่เกาะไม่มี แล้วคราวนี้เอาเท่าไหนไปแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ตั้งหลักเลยเพื่อนเอ้ย โอ้โหหลักยังไม่ได้ตั้งเลยผม โอ้ อะไรครับเนี่ยเกมนี้เหมือนจะเล่นดีนะแต่ว่าไม่เล่นจะดีกว่า <laughs> คืออะไรช็อตนั้นผมไปเล่นอะไรของผมอะทำอะไรอะ คลิปนี้จบที่เท่าไหร่เนี่ย 6,236 นะครับทุกคนแต้มผมนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ติดตามคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับไปแล้วครับ บ๊ายบายเด้อ